ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดหกกับเจ็ด เจาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ชุดสามตัว สามหกสี่ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดสองกับสาม เจาะสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองห้า สองหก และสองเจ็ด ชุดสามตัว สี่สองสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูดศูนย์กับเก้า เจาะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ชุดสามตัว หนึ่งห้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ